บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พวงมี 4 ประตูพันแกร่งนะคะ จะมารีวิวนะคะ อย่างเจ้าคันนี้เนี่ยโอ้โห สูงจากเดิมเนี่ยเกือบประมาณ 5 นิ้วเลยนะคะ เจ้าของเก่าเขาแต่งมาให้แบบว่าพร้อมลุยมากเลยกับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.2 ตัว Wildtrak นะคะ ปี 2012 ถ้าเวลาที่เราเห็นโฉมของเจ้า Wildtrak คันนี้จะบอกเลยว่าพร้อมลุยมากนะคะ ช่วงล่างของเขาเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาปรับขึ้นนะคะ จากเดิมสูงขึ้นเกือบประมาณถึง 5 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กที่แบบว่าโอ้โห ราคาเนี่ยเฉียดครึ่งแสนไปเลยนะคะ กับล้อแม็กของคันนี้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของเจ้าคันนี้ก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งโช้คมาให้กับคุณลูกค้าที่จะไปเป็นเจ้าของใหม่อีกด้วยนะคะ โช้คของเขาเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยจะไม่กระด้างนะคะ เหมือนกับโช้คทั่วๆไปก็คือเพิ่มความนิ่มนวลให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้พร้อมลุยมากๆเลย ดูรูปโฉมของเขากระจังหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือนะคะเป็น Ranger นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Ford นะคะ แล้วก็ไอ้ตุ่มน้อยๆนี่อย่าคิดว่าเป็นตุ่มอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถนั่นเองกล้องมองหน้านะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะให้เพิ่มความปลอดภัยอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถของเจ้า Ford คันนี้กันบ้างนะคะนี่ด้านข้างของเขานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็โอ้โห ดูบันไดเสริมของเขาดิโอ้โหแบบว่า สูงมากเลยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นั่นก็คือน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ใครที่มองหา4ประตูพร้อมลุยแบบนี้นะคะพี่พวงแนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็สามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ อันนี้พร้อมลุยไม่ว่าคุณจะขับขึ้นเขานะคะ ลุยน้ำนะคะ หรือว่าไปตามที่ต่างๆนะคะคันนี้บอกเลยว่าช่วงล่างของเขาเนี่ย อึดมากแน่นอนแน่นอนที่สุดแล้วนะคะกับ Ford นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะ ตกแต่งมาด้วย roll bar นะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่าแต่งมาเลยนะคะ ถือว่ารถคันนี้พร้อมใช้มากๆเลย นี่นะคะ ด้านท้ายตัวรถของเขาเนี่ยกันชนท้ายของเขานะคะ อันนี้แต่งมาพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรมดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราถอยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็สัญลักษณ์คำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ นี่ Ford นะคะ ดูรอบตัวรถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของ Ford คันนี้กันบ้างค่ะ ไปเลยจ้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.
ภายในของ Ford คันนี้นะคะ ก็จะได้เบาะนะคะ กึ่งหนังกึ่งผ้านะคะ แล้วก็ตัดกับด้ายสีส้มนะคะ ก็คือภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็นโทนออกดำส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พวงมาลัยเวลาเลี้ยวก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็คือมีตัวปรับพวก เสียงนะคะ FM AM อะไรพวกนี้นะคะ มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีที่จุดบุหรี่นะคะ ช่องเสียบ power outlet แล้วก็ตัวนี้เป็นจอแสดงผลของเขา ตัวนี้ก็คือสามารถเล่นพวก CD FM AM ได้นะคะ แล้วก็ มีนี่เวลาที่เราล็อกนะคะ เราก็สามารถกดจากตรงนี้ได้ด้วย อันนี้ปลดล็อกนะคะ อันนี้เป็นปุ่มล็อกนะ แล้วก็แอร์แบ็กของเขาก็จะมีตรงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็คอนโซล ด้านหน้าทางด้านฝั่งข้างคนนั่งนะคะ ตัวนี้นะคะแอร์แบ็กหนึ่งลูก คอนโซลเป็นสีดำถือว่าภายในของเขาเนี่ยก็โอเคนะ สภาพก็คือสวยเลยแหละคันนี้นะคะ พร้อมลุยมาก ขับแบบง่ายมากเลยนะคันนี้ออโต้นะคะ บอกแล้วนะคะในราคา 469,000 บาทเลยนะคะกับ Ford คันนี้ เครดิตดีนะคะ สามารถออกรถที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มีเงินดาวน์อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทักแชทมาได้เลยว่าพี่พวงครับคันนี้ผมดาวน์50,000นะคะค่างวดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่พวงตอบให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องก็อยากจะแบบว่าวางเงินจองทันทีค่ะ แล้วก็ด้านหน้าห้องเครื่องของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นคำว่า Ford นะคะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมเลยที่เราซื้อมานะคะ นี่ข้างเดิมนะคะ แล้วก็โอ้โหโช้คของเขาเนี่ยแบบ เขาเรียกว่า แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เดิมหน้าเดิมทั้งหมดนะคะ รวมถึงเพจของ Ford คันนี้ก็ยังเป็นเพจเดิมนะคะ แล้วก็เวลาออกรถกับบอยรถบ้านเนี่ยแบตเตอรี่เราเปลี่ยนใหม่ให้แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็พี่พวงอยากฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Ford Ranger คันนี้ 2.2 Hi-Riser ตัว Wildtrak นะคะ ปี 2012 นะคะ เกียร์อัตโนมัติ ใครที่อยากหา 4 ประตูพร้อมลุยเลทผ่อนนะคะ ไม่แพงนะคะ เริ่มต้นจากฟรีดาวน์นะคะ เลทผ่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากลุยน้ำท่วมนะคะ อยากจะท่องเที่ยวที่ไกลๆอยากจะขึ้นเขาหรือว่า ใช้งานนะคะ เวลาที่เราใช้งานตามท้องถนนก็อยากแนะนำคันนี้เลยนะคะ สมรรถภาพของเขาเนี่ยที่สุดแล้วของ Ford นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้สามารถทักแชทมาที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านได้เลยนะคะ หรือว่าจะแชร์ลิงก์นะคะ ไปตามเพจบอยรถบ้านนะคะ บอกว่าดูรีวิว Ford ของพี่พวงมานะคะ เดี๋ยวพี่พวงจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีเลย แล้วก็มีรวมถึงส่งรถให้กับคุณลูกค้าถึงที่ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากติดต่อพี่พวงโดยตรงนะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์ 0826805691 หรือว่าจะโทรมานะคะเบอร์ 0826805691 ได้เลยค่ะ พี่พวงพร้อมบริการนะคะ เดี๋ยวรีวิวหน้าพี่พวงจะมารีวิวเป็นพวก SUV กันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีใครที่คอยติดตามพี่พวงอยู่บ้างไหมเนาะวันนี้นะคะ พี่พวงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ